มีรองเท้าวิ่งอยู่คู่หนึ่งที่ผมเคยทำคลิปแกะกล่องให้เพื่อนๆได้รับชมกันไปแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสได้ทดสอบวิ่งกันอย่างจริงจังเลยนะครับ ผ่านมาเกือบสองเดือนแล้วเพิ่งจะได้ทดสอบวิ่งไปไม่กี่วันนี้เอง รองเท้าที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ก็คือคู่นี้ครับ Brooks Aurora BL ซึ่งถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่มีรูปร่างหน้าตาล้ำสมัยที่สุดแห่งปีนี้เลยก็ว่าได้สำหรับ Brooks Aurora BL คู่นี้จะให้ความรู้สึกอย่างไร วิ่งแล้วเพลิดเพลินแค่ไหน เดี๋ยวมาคุยกันครับ ก็ได้รับชมการทดสอบวิ่งกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Brooks Aurora BL คู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งอีกคู่หนึ่งที่ตอบโจทย์การใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะครับแต่เสียดายอย่างหนึ่งที่รองเท้าวิ่งคู่นี้อาจจะไม่ได้รับกระแสนิยมเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากว่าการนำเข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยนี้ก็ถือว่ามีจำนวนจำกัดมากๆเลยซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่เขาจะวางจำหน่ายรองเท้าวิ่งคู่นี้ ทาง Brooks เองก็ได้นำรองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยไปให้อินฟลูเอนเซอร์ที่อยู่ในวงการวิ่งนะครับได้ทดลองสวมใส่ทดสอบประสิทธิภาพกันไป ก่อนแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าระยะเวลาในการที่ทางอินฟลูเอนเซอร์ได้ทำการรีวิวกับระยะเวลาที่คนทั่วไปจะได้รับรองเท้าคู่นี้มาทดลองสวมใส่กันแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีช่วงเวลาที่ค่อนข้างห่างกันพอสมควร ก็เลยทำให้รองเท้าวิ่งคู่นี้อาจจะไม่ได้เป็นกระแสที่บอกต่อกันมากมายเท่าที่ควร อีกอย่างหนึ่งรองเท้าวิ่งคู่นี้ถ้าดูรูปร่างหน้าตามันก็จะไปในทางสายแฟชั่นนะครับ รูปร่างหน้าตาล้ำสมัยทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าในเรื่องของ performance อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าที่ควร และก็ราคาของรองเท้าวิ่งคู่นี้มันไปทัดเทียมกับรองเท้าสาย super shoe นะครับ หลายๆคนก็เลยอาจจะมองในเรื่องของ performance ของรองเท้าสาย super shoe น่าจะคุ้มกว่านะครับ ถ้านำรองเท้ามาเปรียบเทียบกับ Brooks Aurora BL นะครับ แต่ที่ผมเลือกซื้อรองเท้าวิ่งคู่นี้ก็เนื่องมาจากตัวผมเองเนี่ยจะมีปัญหากับรองเท้าสาย super shoe ที่จะมีการเสริมแผ่นคาร์บอนนะครับ จะเจออาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งก็เลยทำให้ในปีนี้ผมจะมองข้ามรองเท้าสาย super shoe ไปก่อนนะครับ รอให้ร่างกายเนี่ยฟื้นตัวให้แข็งแรงขึ้นนะครับ ถึงจะกลับไปใส่รองเท้าประเภทนั้นได้นะครับ แต่ในช่วงนี้ก็เลยมองหารองเท้าวิ่งที่อาจจะเน้นในเรื่องของ cushion เยอะๆ อย่าง Brooks Aurora BL แบบนี้ แล้วก็เป็นโฟมแบบว่าให้มาเต็มที่เลยนะครับ ก็เลยเลือกซื้อรองเท้าวิ่งคู่นี้ แล้วก็พอหลังจากที่ได้ลองใช้งานดูแล้วนะครับ เพิ่งลองไปเมื่อวันแม่แห่งชาติที่ผ่านมานี้เองนะครับ แล้วก็ลองวันศุกร์อีกวันหนึ่งก็ถือว่าค่อนข้างประทับใจมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาย้อนถึงเรื่องของความรู้สึกในการสวมใส่ครั้งแรกนะครับว่า Brooks Aurora BL คู่นี้จะให้ความรู้สึกอย่างไรครับ ความรู้สึกแรกในการสวมใส่ Brooks Aurora BL อาจจะสวมใส่ค่อนข้างยากสักเล็กน้อย เนื่องจากว่าในส่วนของลิ้นรองเท้าเป็นระบบ side wing ซึ่งมีความกระชับมากๆ ดังนั้นก่อนที่เราจะสวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้ก็ต้องมาคลายเชือกซะก่อนนะครับ สัมผัสแรกที่รับรู้ได้ทันทีนะครับ ก็คือความกระชับในส่วนของหลังเท้านะค่อนข้างที่จะมีความกระชับมากๆเลย และในส่วนของตัวโฟมที่เขาแบ่งเป็นสองส่วนก็ให้ความรู้สึกสองแบบด้วยกันก็คือโฟมในส่วนของหลังเท้าจะให้ความรู้สึกนุ่มกำลังดี มีการยุบตัวและมีการคืนตัวที่ดีด้วย ส่วนโฟมในส่วนของหน้าเท้าก็จะมีความแน่นผสมอยู่นะครับ ก็จะให้ความรู้สึกนุ่มๆแน่นๆรวมกันอยู่ ความรู้สึกโดยรวมเนี่ยก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือแน่นหน้านุ่มหลังนะครับ แต่อยู่ในความรู้สึกที่กำลังดีนะครับ ไม่ได้นุ่มยวบจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แน่นจนให้ความรู้สึกที่แข็งจนเกินไปแต่เวลาลองเดินดูแล้วกลับรู้สึกว่าค่าเฉลี่ยทั้งหมดจะเทมาในทางแน่นซะมากกว่านะครับเนื่องจากว่าเวลาเราลงเท้าน้ำหนักจะมากองในส่วนของโฟมในส่วนส่วนนี้นะครับตรงกลางเท้าพอดีซึ่งเป็นโฟมที่ให้ความแน่นผสมอยู่นะครับแต่ถึงแม้ว่าโฟมจะมีความแน่นอยู่ก็จริงแต่เวลาเราลองเดินดูแล้วกลับรู้สึกไม่ค่อยกระด้างเท้านะครับก็จะให้ความรู้สึกที่นุ่มๆแน่นๆผสมกันทำให้การกลิ้งเท้าเนี่ยค่อนข้างกลิ้งได้ดีด้วยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบนะครับสำหรับ Brooks Aurora BL คู่นี้ก็คือในเรื่องของความมั่นคงครับเนื่องจากว่าในส่วนของฐาน outsole ของเขาเนี่ยจะมีความกว้างมากๆเลยนะครับเวลาเราเดินไปแล้วเนี่ยก็จะได้รับรู้ถึงความมั่นคงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่มีภาวะเท้าล้มนะครับสมมติว่ามีภาวะเท้าล้มนิดหน่อยนะครับก็สามารถที่จะสวมใส่รองเท้าคู่นี้ได้ด้วยนะครับแต่ถ้าใครที่มีภาวะเท้าล้มเยอะๆเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะสมเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากว่าในส่วนของ heel counter ตรงนี้จะยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเท้าล้มนิดหน่อยใส่ได้เลยนะครับเพราะว่าอย่างตัวผมเองก็เท้าล้มนิดหน่อยก็สามารถสวมใส่ได้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์นะครับก็คือในส่วนของตรงกลางเท้าตรงเนี้ยเวลาเราเดินไปแล้วมันเหมือนกับว่ามันจะมีแรงอัดของลมอะไรสักอย่างเนี้ยมันจะมีเสียงดังป๊อกป๊อกอยู่ตลอดเวลาเลยเสียงที่ดังป๊อกป๊อกแบบนี้นะครับจะได้ยินก็ต่อเมื่อเวลาเราเดินบนพื้นผิวที่มีความเรียบมากๆนะครับอย่างเช่นพื้นกระเบื้องหรือพื้นไม้นะครับแต่ถ้าเป็นพื้นคอนกรีตหรือพื้นลาดยางมะตอยอาจจะไม่ได้ยินสักเท่าไหร่นะครับผมไม่มั่นใจว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทาง Brooks เขาจงใจออกแบบมาให้เกิดเอฟเฟกต์พวกนี้หรือเปล่านะครับก็รู้สึกว่ามันเป็นกิมมิคที่มีความน่าสนใจมากๆนะเวลาเราเดินในแต่ละก้าวเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ คราวนี้เรามาต่อด้วยการทดสอบวิ่งกันบ้างนะครับด้วยการจ็อกกิ้งเบาๆด้วยความเร็วประมาณ pace เจ็ดถึง pace แปดจะให้ความรู้สึกว่าโฟมค่อนข้างแน่นนะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งในการนวดโฟมให้มีความนุ่มกว่าเดิมเนื่องจากว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับผมได้ทำการทดสอบวิ่งถึงสองวันด้วยกันนะครับวันแรกเนี่ยรู้สึกเลยว่าโฟมเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนของหน้าเท้าตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีความแน่นนะแต่พอวันที่สองเนี่ย พอได้ผ่านการนวดไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยกลับรู้สึกว่าโฟมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความนุ่มขึ้นบ้างนะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่าโฟมมันน่าจะนุ่มกว่านี้นะการกลิ้งเท้าก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าโฟมที่มีความแน่นอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้การผลักตัวค่อนข้างที่จะดีนะครับถ้าโฟมในส่วนของหน้าเท้ายวบกว่านี้อาจจะทำให้เรารู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะต้องใช้แรงในการผลักตัวเยอะพอสมควร พอลองเพิ่มความเร็วมาอยู่ในระดับ pace หก ผมถือว่าเป็น pace ที่ให้ความรู้สึกที่สบายเท้ามากๆ การยุบตัวของโฟมเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ยุบตัวแล้วก็คืนตัวได้ดีมากๆเลย ถือว่าเป็น pace ที่เหมาะสำหรับการวิ่งกับรองเท้าคู่นี้มากๆ แต่เสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความเด้งครับ มันน่าจะเด้งมากขึ้นกว่านี้นิดนึง เพราะว่าพอเวลาเราเพิ่มความเร็วไปอยู่ในระดับ pace ห้า หรือกดความเร็วอยู่ที่ pace สี่ แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวผมเองเนี่ยจะต้องใช้แรงเยอะขึ้นกว่าเดิมนะ ต้องเค้นแรงมากพอสมควรเลยซึ่ง Brooks Aurora BL มักจะถูกเปรียบเทียบกับรองเท้าวิ่งอีกค่ายหนึ่งก็คือ Nike Zoom X Invincible Run นะครับ ผมขอเรียกว่า Invincible Run สั้นๆ ง่ายๆแล้วกันนะครับ ก็ Invincible Run เนี่ยจะให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างไปในทางนุ่มมากๆ แล้วก็มีความเด้งนะครับ จะมีความนุ่มและเด้งมากกว่า Brooks Aurora BL คู่นี้นะครับ ส่วนของ Brooks Aurora BL ก็จะเป็นความนุ่มแน่นกำลังดีนะครับ แล้วก็มีความมั่นคง คราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆเองนะครับว่าจะชอบแบบไหนนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะชอบ Brooks Aurora BL มากกว่า เพราะว่ารองเท้าที่นุ่มมากๆเนี่ยสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมใส่แล้วจะมีอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งนะครับ ก็เลยมักจะชอบรองเท้าที่ค่อนข้างจะมีความแน่นผสมอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ย Brooks Aurora BL คู่นี้จะตอบโจทย์ได้ดีกว่า อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะชอบความรู้สึกของรองเท้าแบบไหนนะครับ ส่วนเรื่องของการตอบสนองในแต่ละพื้นผิว ผมยกให้พื้นคอนกรีตค่อนข้างที่จะให้การตอบสนองได้ดีกว่า เวลาเร่งทำความเร็วเนี่ยค่อนข้างวิ่งได้สนุกกว่านะครับ รองลงมาก็จะเป็นพื้นลาดยางมะตอย ส่วนพื้นกระเบื้องก็ถือว่าตอบสนองได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ แต่อาจจะรู้สึกค่อนข้างที่จะออกจะแน่นๆไปสักนิดหนึ่ง ส่วนเรื่องของการยึดเกาะนะครับ ถ้าเราสังเกตในส่วนของเอาโซนะครับที่เป็นยางนะครับนี่ฮะเขาไม่ได้ปูยางแบบเต็มแผ่น แล้วก็ในความแข็งของตัวยางค่อนข้างที่จะมีความแข็งมากๆเลยนะครับ ตอนแรกผมมีความกังวลในเรื่องของการยึดเกาะพอสมควรนะ เพราะว่ายางที่มีความแข็งแบบเนี้ยบางทีแล้วมันไม่ค่อยยึดเกาะได้ดีเท่าที่ควร โดยเฉพาะพื้นผิวที่มีความเปียกชื้นนะครับ แต่ปรากฏว่า Brooks Aurora BL คู่นี้ทำหน้าที่ในการยึดเกาะได้ดีมากๆเลยนะครับ อาจจะมีบ้างนะครับ ถ้าเจอพื้นผิวที่มีความเปียกชื้น แล้วมีก้อนกรวดหรือเม็ดทรายผสมอยู่นี่ก็อาจจะมีความลื่นอยู่บ้าง แต่โดยรวมแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับรองเท้าวิ่งค่ายอื่นนี่ผมถือว่า Brooks Aurora BL ทำหน้าที่ในเรื่องของการยึดเกาะได้ดีมากๆเลยนะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการระบายอากาศ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับในส่วนของ upper นี่จะมีรูพรุนเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของการระบายอากาศได้ดีนะครับ แต่ เวลาเราลองวิ่งครั้งแรกดูแล้วเนี่ยในส่วนของ upper เนี่ยมันยังแข็งตัวอยู่นะครับมันก็อาจจะเกิดการเสียดสีแล้วก็อมความร้อนอยู่บ้าง แต่พอ upper เนี่ยได้คลายตัวลงแล้วเนี่ยก็การระบายอากาศก็จะดีขึ้นนะครับและในครั้งนี้ผมได้ทำการทดสอบวิ่งโดยไม่สวมใส่ถุงเท้าด้วยนะครับว่าจะให้ความรู้สึกอย่างไร ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะมีปัญหาเวลาวิ่งนะครับก็คือจะโดนรองเท้ากัดบ้างแหละไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนิ้วเท้านะครับเกิดอาการนิ้วพองเกิดขึ้น หรือในส่วนของเอ็นร้อยหวายนะครับก็จะถูกเสียดสีนะครับทำให้เกิดแผลผุพองเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ในครั้งนี้ครับเรามีตัวช่วยครับนั่นก็คือโรออนป้องกันการเสียดสีจากการออกกำลังกายนะครับ Two Tom Sport Shield นะครับสามารถทาบริเวณผิวหนังได้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับอย่างครั้งนี้ผมได้ทาบริเวณเท้าของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ็นร้อยหวายใต้ตาตุ่มหลังเท้าหรือนิ้วเท้านะครับเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการป้องกันการเสียดสีที่จะเกิดขึ้น จากการที่ได้ใช้โรออน Two Tom Sport Shield ก็ช่วยลดการเสียดสีจากการสวมใส่รองเท้าได้ดีขึ้นทำให้การวิ่งเป็นไปด้วยความสนุกเพลิดเพลินยิ่งขึ้นด้วยนะครับแผลที่เกิดจากการเสียดสีนี่แทบจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับในการวิ่งในครั้งนี้ และด้วยเนื้อฟิล์มที่กันน้ำสามารถติดทนนานได้ตลอดวันและที่สำคัญปลอดภัยด้วยครับเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกที่ผ่านการรับรองจากสถาบัน เอฟ ดี เอ จากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็สามารถทาบริเวณผิวหนังได้ทุกส่วนของร่างกายนะครับที่มักจะเกิดอาการเสียดสีจากการสวมใส่เครื่องแต่งกายต่างๆ มี สาม สี สาม แบบให้เลือกนะครับ อย่างสีเขียวจะเป็นสูตรยอดนิยม สีชมพูจะเป็นสุภาพสตรีนะครับ และสีส้มจะเหมาะสำหรับกีฬาที่มีความสมบุกสมบัน อย่างเช่น การวิ่งอัลตร้าหรือการแข่งขันไตรกีฬา เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับกิจกรรมของเพื่อนๆเองเลยนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ตามเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ และก็สามารถหาซื้อได้ทาง Shopee และ Lazada ด้วยนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ก็ลองเข้าไปดูในรายละเอียดได้เลยนะครับ คราวนี้ก็มาถึงการสรุปของรองเท้าวิ่งคู่นี้กันนะครับ Brooks Aurora BL Brooks Aurora BL ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งอเนกประสงค์อีกคู่หนึ่งที่สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสวมใส่ซ้อมวิ่งออกกำลังกายทั่วไป และก็ยังสามารถสวมใส่ลงแข่งขันได้ด้วย และที่สำคัญด้วยรูปร่างหน้าตาที่ดูล้ำทันสมัยแบบนี้นะครับ ก็สามารถสวมใส่ลำลองก็ดูเท่อีกต่างหากนะครับ ความรู้สึกในการสวมใส่ก็จะให้ความรู้สึกที่เบานุ่มสบาย ให้ความมั่นคงและการยึดเกาะที่ดี สามารถวิ่งได้ทุกระดับความเร็ว และสามารถวิ่งได้ทุกๆระยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะฟันรันยันมาราธอน รองเท้าวิ่งคู่นี้ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆไปในวันนี้ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้สามารถตัดสินใจเลือกซื้อรองเท้าวิ่งคู่นี้ได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับ Brooks Aurora BL คู่นี้ ราคาเพียง ห หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ นอกจากจะซื้อรองเท้าคู่นี้แล้ว ยังแถมเสื้อตัวนี้ให้อีกตัว และก็มีผ้าบัฟอีกผืนหนึ่งด้วยนะครับ ก็รีบไปจับจองได้นะครับสำหรับของผู้ชายจะเป็นสีส้มและของผู้หญิงจะเป็นสีชมพูนะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้ยังเหลือให้จับจองอีกกี่คู่นะครับ เพราะว่านำเข้ามาในจำนวนจำกัดมากๆเลยนะครับ ก็รีบไปหาซื้อตามร้านค้าตัวแทนจำหน่ายได้ หรือไม่ก็เข้าไปดูในทางเว็บไซต์ของทาง Brooks นะครับ ก็จะขึ้นให้ตรงนี้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเนื้อหาในวันนี้ครับสำหรับ Brooks Aurora BL นะครับสำหรับในสัปดาห์นี้เรื่องราวทั้งหมดก็คงจะหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ และเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วชื่นชอบและอยากติดตามผลงานของผมต่อไป ง่ายนิดเดียวครับ เพียงแค่เพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อนๆจะได้ชมคลิปของผมก่อนใคร และในวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่เจอกันที่เส้นชัยครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว